สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ อยู่กับเซลกระปุกออกง่ายได้ชัวร์ที่โชว์รูมรถยนต์มือ 2 กวงแสงหทัยราชค่ะ และคลิปนี้นะคะเราก็จะพามาชมกับรถครอบครัว 7 ที่นั่ง Toyota Fortuner นะคะ รุ่นท็อปคันนี้ในงบราคาเพียงแค่ 300,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้ค่ะคือรุ่น 3.0V ปี 2009 เกียร์ออโต้ขับเคลื่อน 2 ล้อนะคะ ราคาปกติหน้าป้ายนะคะ อยู่ที่ประมาณ 400,000 ปลายๆกันเลยค่ะ วันนี้นะคะเซลกระปุกจัดส่วนลดโปรโมชั่นให้เหลือแค่ 300,000 ปลายๆนะคะ 399,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับใครที่สนใจสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยที่ 0989807503 นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราพามาชมคันนี้ไปพร้อม ๆ กันเลยนะคะคุณผู้ชมคะสำหรับตัวรถคันนี้ได้เป็นสีบรอนซ์ทองอ่อนสีสวยพร้อมใช้งานมากๆนะคะ ชุดไฟหน้าเป็นเลนส์โปรเจคเตอร์เดิมดีไซน์ของตัวหน้ายักษ์ไม่มีร่องรอยแตกหรือว่ารอยร้าวมานะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้านะคะ ที่เป็นดีไซน์ของโฉมหน้ายักษ์นั่นเอง พร้อมกับโลโก้ VN Turbo ค่ะ ด้านล่างของตัวกันชน คันนี้สีสวยเรียบเนียนเสมอกันรอบคันเลย มีไฟตัดหมอกมาให้คู่หน้าด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ด้านบนฝากระโปรงจะเห็นได้ว่าเขามีช่องดักลมตัวอินเตอร์คูลเลอร์อยู่ด้วยค่ะสำหรับตัวล้อด้านข้างคันนี้นะคะคุณผู้ชมคะมาพร้อมกับตัวล้อแม็กสวยเดิมจากโรงงานนะคะ ได้เป็นซีรีส์ยาง 265/65 ขอบ 17 นิ้ว ตัวล้อสภาพสวยไม่มีคดไม่มีดุ้งอย่างแน่นอนนะคะ ด้านข้างของตัวราวบันไดคันนี้นะคะ ก็เป็นสภาพเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ขึ้นลงได้อย่างสะดวกสบายมากๆค่ะ มาพร้อมกับตัวสีด้านข้างที่สวยเนียนกริบกันรอบคันเลยนะคะคุณผู้ชมคะสำหรับตัวนี้นะคะก็ยังเป็นกระจกมองข้างนะคะ พร้อมกับระบบไฟฟ้านั่นเองนะคะ เป็นดีไซน์โครเมียมเข้ากับตัวที่จับประตูกันเลยนะคะ ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยกระจกก็เป็นของโตโยต้าเดิมทุกบานนะคะ ในส่วนของคันนี้เนี่ยคุณผู้ชมคะด้านข้างจะมีคิ้วกันศาสตร์มาให้ค่ะ แล้วก็ได้เป็นราวหลังคานะคะ สภาพแบบเดิมๆจากโรงงานนะคะสำหรับด้านบนนี้นะคะ หลังคาไม่เคยสาสี ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุพลิกคว่ำมาภายในของตัวรถนะคะคันนี้ก็จะได้เป็นโทนสีเบจตัดกับลายไม้ดีไซน์สวยๆนะคะ ด้านในของตัวนี้นะคะคุณผู้ชมคะยังเป็นเม็ดอาร์ครอยดอทซอกสีแห้งเดิมจากโรงงานทั้งหมด คอนโซลไม่มีร่องรอยขีดข่วนหรือว่ารอยคราบกาว ได้ถุงลมนิรภัยแอร์แบ็กคู่หน้าด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของเครื่องเล่นคันนี้ เป็นเครื่องเล่น CD MP3 วิทยุ FM AM เดิมจากโรงงาน ระบบแอร์เป็นตัวแอร์ปรับออโต้นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับระบบเกียร์แบบออโต้ขั้นบันไดนั่นเองนะคะสำหรับภายในนะคะของตัวรถคันนี้ได้เป็นเบาะหนังสีเบจสภาพสวยๆเดิมๆไม่มีรอยฉีกหรือว่ารอยขาดมาค่ะ ด้านหลังของตัวรถนะคะคุณผู้ชมคะมาพร้อมกับภายในนะคะ สภาพสวยๆนะคะ ไม่มีร่องรอยฉีกขาดตัวเบาะเนี่ยสามารถพับแยกได้เป็นแบบ 60 ต่อ 40 นั่งสะดวกสบายกันทั้งบ้านนะคะ มีในส่วนของแอร์แถวกลางมาให้อีกด้วยค่ะคุณผู้ชมคะตัวนี้นะคะ ร่องรอยเจิมรอยยันไม่มีให้เห็นแน่นอนนะคะ แล้วก็เป็นซอกสีแห้งเดิมจากโรงงานทั้งหมด ไม่มีการพ่นซอกทำสีหรือเกิดอุบัติเหตุขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ สำหรับด้านท้ายนี้นะคะ ก็ยังมีชุดแต่งสปอยเลอร์เดิมจากโรงงานมาให้พร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ ตัวไฟท้ายเนี่ยนะคะ ก็ไม่มีร่องรอยแตกหรือว่ารอยร้าวมานะคะ สภาพสวยเดิมดีไซน์ของโฉมหน้ายักษ์ ตัวนี้กันชนด้านล่างนี้นะคะ ก็ยังมีเซ็นเซอร์ถอยหลังถึง 2 จุด ยางอะไหล่อยู่ครบนะคะ แล้วก็ด้านในนี้เนี่ยคุณผู้ชมค่ะ ภายในสูงโปร่งนะคะ ก็คือนั่งสะดวกสบายกันทั้งครอบครัวเลย มีแอร์ราวมาให้ครบทุกที่นั่งทุกแถวตอนนะตัวเบาะคันนี้เนี่ยเราสามารถนะคะพับเบาะและแขวนด้านข้างได้เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะพื้นที่ในการวางของเยอะมากๆกันเลยทีเดียวค่ะ ตัวรถนะคะคันนี้ก็มีอุปกรณ์นะคะ ติดรถยางอะไหล่พวกแม่แรงต่างๆ คืออยู่ครบทั้งหมดร่องรอยจากการใช้งานตัวรถก็ถือว่าน้อยมากๆนะคะคันนี้เจ้าของเดิมดูแลมาให้อย่างดีนะคะ รถสวยแล้วก็เนี้ยบสุดๆเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ อย่างด้านบนนี้นะคะ หัวน็อตเดิมไม่มีร่องรอยของการขันน็อตมาอย่างแน่นอน 100% นะคะ และร่องรอยจากการใช้งานตรงแผงประตูด้านหลังนี้ ถือว่าน้อยมากๆค่ะ เดี๋ยวเราพาไปชมกันต่อนะคะสำหรับตัวฝั่งคนขับนะคะคันนี้สีสวยเรียบเนียนเสมอกันรอบคันเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะแถมยังมาพร้อมกับกระจกไฟฟ้ากันแบบรอบคัน ปรับออโต้ฝั่งคนขับ มีระบบเซ็นทรัลล็อกมาให้อีกด้วยนะคะ ด้านในนี้เนี่ยคุณผู้ชมคะเม็ดอาร์ครอยดัดเดิมจากโรงงานทุกจุดแน่นอน 100% นะแล้วก็ในส่วนของตัวเบาะคันนี้นะคะ ได้เป็นเบาะสีเบจนะคะ เบาะสภาพสวยฝั่งคนขับเนี่ยสามารถปรับไฟฟ้าได้ 8 ทิศทางกันอีกด้วย และตัวกระจกมองข้างเนี่ยอย่างที่บอกว่าเป็นรุ่นปรับมุมมองไฟฟ้าและพับเก็บได้แบบไฟฟ้ากันเลยค่ะ พวงมาลัยรุ่นนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังเดิม มีระบบ cruise control และ multifunction มาให้ด้วย เดี๋ยวพาไปชมกันต่อที่เครื่องยนต์ด้านหน้ากันเลยค่ะสำหรับตัวรถนะคะคันนี้ได้เครื่องยนต์ขนาด 3.0 ลิตรดีเซล D4D นะคะ ระบบขับเคลื่อนแบบ 2 ล้อกันเลยค่ะคุณผู้ชม คันนี้นะคะ ห้องเครื่องดีเซลแห้งๆเดิมๆไม่เคยแต่งจูนเครื่อง โครงสร้างตัวรถสภาพเดิมสวย แผ่นเพจหมุดเดิมจากโรงงานสติกเกอร์มอกอยู่ครบทั้งหมด หัวน็อตเดิมไม่มีร่องรอยของการขันน็อตมานะคะ ฝากระโปรงก็มาเดิมๆบางๆกันแบบนี้เลยค่ะ เม็ดอาร์ครอยดอทโลโก้โตโยต้าเดิมอยู่ครบนะคะคันหน้าแขน L แขน R ก็ยังเดิมๆอีกด้วยนะคะคุณผู้ชมคะรับประกันแล้วก็ระบุในสัญญาซื้อขายชัดเจนนะคะ ตรวจพบเจอว่ามีชนหนักพลิกคว่ำจำนำรับซื้อคืนเต็มจำนวนสำหรับใครที่สนใจวันนี้ราคาโปรโมชั่น 399,000 บาทคุณผู้ชมคะรีบด่วนเลยนะคะ ราคาโปรโมชั่นนี้ลดถึงสิ้นเดือนมีนาคมนี้เท่านั้นนะคะ ใครสนใจสามารถติดต่อเซลล์ kapook เข้ามาได้ที่ 098 980 7503 ค่ะคุณผู้ชม วันนี้นะคะเซลล์ kapook ต้องขอตัวลากันไปก่อน พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ